จิตวิทยาความรักของผู้ชายเงียบ เวลาถูกทำร้ายหรือผิดหวัง เป็นด้านที่เงียบแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ลึกซึ้งที่คนภายนอกมักไม่เห็น 1. เขาเจ็บเงียบมากกว่าที่พูดออกมา เวลาผู้ชายเงียบถูกทำร้ายเขาจะไม่พูด ไม่ต่อว่าไม่ระบาย แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความสับสนและคำถามว่า ฉันยังไม่ดีพอใช่ไหม ทำไมเธอถึงเปลี่ยนไป เขาเลือกจะเก็บไว้ เพราะกลัวว่าการพูดออกมาจะยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง แต่ความเจ็บนั้นจะค่อยๆฝังลึกในใจ ผู้ชายที่เงียบไม่ร้องไห้ต่อหน้าใคร แต่เขาจะร้องไห้ในใจซ้ำๆ จนหมดแรงจะรักอีกครั้ง 2. เขาไม่ลืมง่ายแม้เวลาผ่านไปนาน ผู้ชายที่รักจริงจะจำทุกช่วงเวลา แม้คุณจะไปนานแค่ไหน เขายังจำเสียงหัวเราะหรือข้อความสุดท้ายของคุณได้ เขาอาจไม่ติดต่ออีก แต่ในใจยังคิดถึง แบบไม่พูดออกมา เพราะความรักของเขาไม่ได้จาง แต่ถูกเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจ ผู้ชายเงียบไม่ได้ตัดใจเร็ว เขาแค่เลือกเก็บไว้ในที่ที่ไม่มีใครเห็น 3. เขาไม่พูดโทษใครแต่โทษตัวเอง เมื่อความรักพัง ผู้ชายเงียบมักจะไม่กล่าวโทษอีกฝ่าย แต่กลับโทษตัวเองว่า ฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เขาจะย้อนคิดซ้ำๆว่าทำไมมันถึงจบ และจะเก็บบทเรียนนั้นไว้เป็นรอยแผลในใจ เขาอาจดูเข้มแข็งภายนอก แต่ในใจเต็มไปด้วยคำว่า เพราะฉันไม่ดีพอ 4. เขาจะสร้างกำแพงใจ เพื่อป้องกันความรู้สึกเดิม หลังจากถูกทำร้ายผู้ชายเงียบมักจะปิดใจ เขาจะไม่เปิดรับใครง่ายๆอีก เขาอาจหัวเราะได้แต่ไม่อินเหมือนเดิม เขาอาจคุยกับคนใหม่ แต่ไม่กล้ารู้สึกลึกอีกครั้ง เพราะเขากลัวต้องเจ็บแบบเดิมอีกครั้ง เขาไม่ได้เย็นชา แต่เขาแค่ป้องกันหัวใจที่ยังมีรอยแผลจากรักครั้งเก่า 5. เขายังแอบห่วงแม้ไม่เหลือสถานะ แม้ความสัมพันธ์จะจบลง เขายังแอบเข้าไปดูว่าคุณเป็นยังไง ยังฟังเพลงเดิมที่เคยฟังด้วยกัน ยังคิดถึงคุณเวลาอยู่ในที่ที่เคยไปด้วยกัน แต่จะไม่ทักไม่พูดไม่รบกวน เพราะเขาเลือกรักแบบปล่อยให้คุณมีความสุข สำหรับเขาความรักไม่ต้องได้ครอบครอง แค่ได้เห็นคุณไม่เจ็บอีกก็พอแล้ว 6. เขาอาจดูเหมือนไปต่อได้ แต่ในใจยังผูกพัน เขาอาจใช้ชีวิตต่อยิ้มหัวเราะทำงาน แต่ในความเงียบนั้นยังมีชื่อคุณอยู่เสมอ บางครั้งแค่เพลงหนึ่งหรือข้อความสั้นๆ ก็ทำให้เขากลับไปคิดถึงวันเก่าอีกครั้ง ผู้ชายเงียบจะไม่ลืมรักเก่า เขาแค่เรียนรู้จะอยู่กับมันอย่างสงบ 7.
สุดท้าย เขาจะรักใหม่ได้อีกครั้ง ก็ต่อเมื่อเขาให้อภัยอดีต เขาจะไม่เปิดใจให้ใครง่าย จนกว่าจะให้อภัยตัวเองและคนได้จริงๆ เมื่อถึงตอนนั้น ความรักครั้งใหม่ของเขาจะนิ่ง ลึกและอบอุ่นกว่าครั้งใด เพราะเขาเข้าใจความหมายของคำว่า รักโดยไม่ต้องกลัว ผู้ชายที่ผ่านความเจ็บมาแล้ว หากรักอีกครั้ง เขาจะรักด้วยหัวใจที่โตขึ้น ไม่ใช่หัวใจที่ยังเจ็บอยู่